เป็นที่มาของพรสวรรค์แต่กำเนิดนะครับของคนสิบสองคน นะครับ แน่นอนพรสวรรค์ต้องมาพร้อมกับคำสาปนะครับ คนที่หนึ่งนะครับธาตุไฟราศีเมษอาเรสนะครับหรือว่าไฟแกะนะครับ พระเจ้าบอกว่า ข้าให้ เจ้าเป็นบุตรคนหัวปีนะครับเป็นเมล็ดพันธุ์แรกนะครับ ดังนั้น เจ้าจะต้องมีความกล้าหาญในการที่จะเริ่มต้นเป็นคนแรกนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราได้มานะครับสำหรับอาเรสก็คือความมั่นใจในตัวเองนะครับ อืม นะครับ จะต้องเป็นคนที่ริเริ่มนะครับภารกิจที่เราได้รับมอบหมายคือต้องเป็นคนริเริ่มนะครับนำผู้อื่นนะครับจุดประกายชีวิตผู้อื่นประมาณนี้นะครับ คำสาปของอาเรสก็คือขาดการควบคุมอารมณ์นะครับ โกรธง่ายนะครับโมโหง่ายเนาะ ซึ่งมันมาจากความมั่นใจตัวเองนั่นแหละนะครับ เพราะฉะนั้นต้องหาจุดสมดุลให้เจอนะครับ ต่อมาธาตุดินทารัสหรือพฤษภนะครับ จุดเด่นคือความแข็งแกร่งนะครับ ความทนทานความอดทนนะครับ พระเจ้าบอกว่า ข้าให้พลังในการปลูกเมล็ดพันธุ์ลงไปในผืนดินกับเจ้านะครับเพราะฉะนั้น เจ้าไม่ต้องตั้งคำถามหรือว่าสงสัย แค่กระทำมันไปแค่ทำมันไปนะครับเรื่อยๆ คือหนักแน่นแล้วก็ทำมันไปอย่างสม่ำเสมอนั่นแหละ นะครับสุดท้ายเจ้าจะได้ผลลัพธ์ที่ดี ดังนั้นพฤษภจะต้องดึงพลังความทนทานของตัวเองออกมาและทำงานอย่างไม่ย่อท้อนะครับ ฉันใดก็ฉันนั้นข้อเสียก็คือที่เขียนไว้เลยบางครั้งทำให้ขาดความเข้าใจนะ สักแต่ว่าทำ สำหรับเจมินายนะครับ เจมินายพรสวรรค์ที่ได้มาคือความรู้นะครับ knowledge เจ้าจะนำเอาความเข้าใจทั้งหมดนะครับ กับผู้คนนะครับ ที่อยู่รอบๆนะครับ โดยที่บางครั้ง <laughs> เนี่ยครับ คือสิ่งที่เป็นข้อเสีย เจ้าไม่เจ้าจะไม่รู้ว่าบางครั้งเขาพูดหรือว่าเจ้าจะฟังเจ้าหรือเปล่ามันไม่ใช่หน้าที่ของเจ้าในการ ต้องทำสิ่งนั้นเจ้าแค่หาความความรู้ไป เพราะฉะนั้นข้อเสียของเจมินายก็คือ น้อยอกน้อยใจนะเช่นเขาพูดไม่ฟังแล้วก็ขาดบุคลิกภาพ นะครับ โลเล ไม่ consistency นะครับเนื่องจาก กระหายความรู้แล้วก็ปรับตัวตามความรู้ใหม่นะครับ การเป็นคนที่คนอื่นมองว่า โลเลไม่มีบุคลิกภาพนะครับ ต่อมานะครับ อ่ะไฟไปละดินไปละลมไปละแล้วก็ต่อมาเป็นน้ำนะครับน้ำกรกฎ นะครับ พรสวรรค์คือ Family นะครับการสร้างครอบครัวการชักจูงผู้อื่นนะครับให้เข้ามาเป็นเพื่อนกันเป็นพวกพ้องนะฮะ นะครับ ซึ่ง หน้าที่ของกรกฎนี้ก็คือสอนให้ผู้อื่นเข้าใจอารมณ์ตัวเองและก็อยู่ด้วยกันด้วยการ แบ่งปันอารมณ์ที่ดีต่อกันและกันอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เพราะฉะนั้นข้อเสียก็คือ ขาดความเห็นอกเห็นใจครับเห็นอกเห็นใจผู้อื่นโดยเฉพาะที่ไม่ใช่ Family นะครับมาถึงธาตุไฟราศีที่สองนะครับ ไฟลีโอ พลังที่ได้มาคือความกล้าหาญนะครับ หน้าที่ของสิงโตก็คือให้คิดภาพว่าเป็นเจ้าป่าที่ดูแลสรรพสัตว์ในผืนป่าเนาะเพราะฉะนั้น คุณจะต้องมีความกล้าหาญในการขึ้นมาเป็นผู้นำนะครับ เป็นที่มาว่า พลังที่ได้คือ honor นะครับความกล้านะครับ คุณจะต้องลุกขึ้นมานำคนอื่นแบบเนี้ย อืม ซึ่ง พระเจ้าเขาบอกไว้ว่าอย่าลืมนะว่าสิ่งมีชีวิตทั้งหมดทั้งปวงเนี่ย ไม่ใช่ของเจ้านะเป็นของทุกคนต่างมีชีวิตของตัวเองแล้วก็เป็นสิ่งมีชีวิตที่พระเจ้า สร้างขึ้นทั้งหมดเพราะฉะนั้นเจ้าอย่าเผลอหยิ่งทะนงในตัวเองนะครับ วางตัวเองไม่ลงมีอัตตาอย่างนี้เนาะ นั่นแหละข้อเสียของลีโอนะครับ ต่อมา Virgo นะครับ Virgo เป็นธาตุดิน พลังที่ได้มาคือ Purify of Thought นะครับ เหล่า Virgo นะครับจะมีจิตใจที่บริสุทธิ์นะครับความหมายคือจะเป็นคนที่ค่อนข้างซื่อๆใสๆนะครับในแนวความคิด เพราะฉะนั้นเป็นที่มาของการตั้งคำถาม นะครับแล้วก็ตรงๆตรงๆนะครับ หน้าที่ของ Virgo คือ มีหน้าที่ตรวจสอบมวลมนุษยชาตินะครับเพราะฉะนั้นเป็นตุลาการเป็น ฝ่ายปกครองอะไรเงี้ยครับจะเหมาะสม เนื่องจากมีจิตใจที่บริสุทธิ์ไม่ได้เอ็นเอียงนะครับ เพราะฉะนั้น เมื่อมีจิตใจบริสุทธิ์ไม่เอ็นเอียง และ ตรงๆ ข้อเสียจึงเป็นการ ขาดความอ่อนโยนนะครับ ต่อมา Libra นะครับ Libra คือลมราศีตุลนะครับ พรสวรรค์ที่ได้มาคือ ความรักนะครับ ผู้คนจะรู้สึกว่าคนนี้น่ารักนะครับแล้วก็ สามารถส่ง ส่ง รอยยิ้มหรืออะไรก็ตามที่เฮ้ยมันน่ารักขึ้นมาอย่างนี้ได้นะ ซึ่งจริงๆแล้วรากเหง้ามันมาจากการที่พระเจ้าเนี่ยมอบหมายให้ Mission of Service ข้าให้หน้าที่ในการรับใช้ หรือดูแล มวลมนุษยชาตินะครับแก่เจ้าเนาะ เพราะฉะนั้น เพื่อให้เจ้าสามารถที่จะเอาความคิดที่ดีหรืออะไรก็ตามนะครับ เข้าไปหาผู้คนได้ เพราะว่าถ้าเราแบบน่ารักเป็นมิตรเราไปพูดอะไรไปคนก็จะฟังอย่างเงี้ยเนาะคนก็จะรับรับไปปฏิบัติอย่างเงี้ยนะเพราะฉะนั้น ข้อเสียก็คือว่า ขาดความ เป็นมิตรไมตรีนะครับ ต่อมา Scorpio นะครับ Scorpio เป็นธาตุน้ำนะครับ สังเกตว่าจะเป็น Scorpio ธาตุน้ำเนี่ยจะเป็นดาวมฤตยูนะครับ ดาวพลูโตนะครับ จะเป็นธาตุที่ สัมผัสได้ถึงมิติที่ห้านะครับ วิญญาณหรือว่าสิ่งลี้ลับ หรือว่า sense ความรู้สึกลางสังหรณ์บางอย่าง เช่น หรือจะเอาแบบ basic ก็อย่างเช่นอ่ะมีอ่า เพื่อนร่วมงานเข้ามาใหม่แล้ว รู้สึกได้เลยว่าคนนี้ ไม่ชอบขี้หน้าเราอะไรเงี้ยครับทั้งๆที่เขายิ้มให้เราอยู่อย่างเงี้ยนะ นี่คือพลังของ Scorpio นะครับ Purpose รู้วัตถุประสงค์ รู้จุดประสงค์นะครับ พระเจ้าบอกว่า เจ้าจะมีความสามารถในการ เข้าใจจิตใจผู้อื่นนะครับ รู้ใจผู้อื่นเนาะว่าเขาคิดอะไรยังไง แต่ว่ามันจะเป็นแค่ feeling เนื่องจากมันจะเทพเกินเนาะ เพราะว่าพระเจ้าจะไม่อนุญาตให้เจ้าสามารถอธิบายหรือว่าพูดได้ว่าอะไรที่เจ้ารู้มานะครับ มันจะเป็นแค่ feeling ประมาณนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ Scorpio ขาดคือการควบคุมนะครับ